ถ้ามาเบิ่งว่าคือเก่านะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้พิกัดครับ บ้านนาคาตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งงัวอยู่ที่พะยุงฟาร์มครับ แม่ลูกเด็ดๆครับแม่สาวงามๆแม่พันธุ์แม่บอกนะครับเนาะ ราคาครับพาพี่น้องไล่เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ ทองใหญ่ๆจังซี่ครับพี่น้องโอ้งามงามงาม ขายเป็นชุดครับตั้งฟาร์มมีพี่น้องนี่ สวยๆนะครับเนาะ นี่ครับสาวน้อยงามๆครับ นี่ ครับสวัสดีครับพยุงฟาร์มครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับของพยุงฟาร์มนะครับแล้วก็ สวัสดีนะครับปานั้นนะครับทางช่องอนันต์ออนทัวร์พร้อมครับมื้อ นี้มาบอกกันอีกแล้วครับ ไว้อย่างน้อยนะครับเพราะว่า EP บางหันกะ ได้การตอบรับดีจากพี่จากน้องนะครับ EP นี้เลยจัดของงามของเต็มระบบแถม โปรนี่เป็นโปรที่แบบคาดบ่ถึงคือเก่าครับมีคือเก่าพยุงฟาร์มมีให้คือเก่าครับมื้อนี้แต่ว่าก็สิ อยากฮ้อนแดดเล็กน้อยนะครับมื้อนี้เพราะว่าทำความสะอาดคอกแล้วก็เตรียมงัวเตรียมหยังนะครับ
ครับผม
กะยากแน่ครับมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้มีอยู่ประมาณ15เบอร์
การรับประกันการส่งเขาคือเก่าบ่ครับ
การรับประกันกะรับประกันที่2 เดือนนะครับ
2 เดือนได้พี่น้อง
ตำหนิภายนอก นะครับผมภายในก็คือตำ ประกันมดลูกออกนะครับก็คือ เครื่องเย็บนั่นสิเขากับประกันให้อยู่เดือนนึงนะครับผมแต่ว่าขันภายนอกต่างๆนะครับพวกขาโทขาถอนนี่ยังนะครับ
ครับผม
เขาประกันให้ที่2 เดือนนะครับเพราะว่าก็อยากให้พี่ให้น้องได้ของดีมีคุณภาพนะครับขันบ่ประกันมันกับบ่แมนของที่มันดีแล้วก็ของที่มีคุณภาพนะครับราคาก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับของพี่ของน้องว่าพี่น้องเขาเนี่ย
โอ้เด็ดเลย ครับผม
มักแบบใดเกรดใดนะครับดีหมด บ่มีหม่องใดบ่ดีเพียงแต่แค่ว่าข้อแตกต่างคือการประกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็กดแชร์กดไลค์กด
ครับผม
subscribe ให้ช่องอนันต์ออนทัวร์เฮาไว้นะครับผม
ครับ
มื้อนี้เดี๋ยวพาไปพ้อ สาวๆเกรดพรีเมียมตั้งฟาร์มได้เลยครับ
ครับพี่น้องครับมาเริ่มต้นเบอร์ที่1ครับพี่น้อง เอาพรีเมียมก่อนเลยเนาะ
แมนครับ
เป็นแม่สาวลูกพ่อใดครับเพิ่งขึ้นเนี่ย
สาวลูกเคฟ31ครับ
อายุหลายเป็นไดครับ
อันนี้เป็นฟันน้ำนมอยู่เลยครับ
โอ้
อันนี้ฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ท่ายนี่สูงหลายเป็นไดเนาะครับเนี่ย
145ครับประมาณ 140บวกบ่ขาด
อันนี้ คือรับประกันไว้ต่ำๆก่อน
แมนครับแต่ว่า ไงงามหนาแฮงครับเนี่ย ว่าลูกเคฟ31บ่มีใบนะครับเพราะเพิ่นบอกมาแล้วก็บ่มีเอกสารนะครับตัวนี้
เบอร์ที่1ครับพี่น้อง
เป็นฟันน้ำนมนะครับ นี่ครับเป็นฟันน้ำนมอยู่ครับนี่ คนนี้เป็นฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ครับ
เบื้องหนังครับ
ราคาเปิดไปอยู่ที่
37,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง 37,000 บาทนี่งวดพี่น้องสิได้ไปตัวแบบนี้นะครับ
เป็นงัวฟันน้ำนมนะครับเพราะท่านได้ผ่านการผสม
ถือว่าราคาก็เปิดไว้ บ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ
แมนครับ
นี่ครับงวดพี่น้องสิได้ไปขาตรงๆแบบนี้ครับขาตรงๆขาเหยียดๆข้อหนาๆครับ ช่วงล่างพี่น้อง นมกันนิดหน่อยครับตีปีคอก็ดี เครื่องดำมันถ่ายล่ามดีครับ โอ้สูงครับแม่บอกเนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดหาแม่บอกอยู่อย่าลืมนะครับเด้อในราคานี้นะครับเนาะ คักๆเลยครับนี่แม่นี่จะหันมามีใบแค่นั้นเนาะ
แม่นครับเพื่อนก็บอกมาแต่ว่าขันงัวมาปานนี้แล้วไปซอกหาใบบ่พอหรอกครับ
มันก็สิเปื่อยไปเก่าไปแบบนี้เนาะ
แม่นครับเพราะว่างัวก็เป็นฟันน้ำนมมากินอยู่แต่ว่า กะบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็สิเจ็บสิเมียนจังได๋เพิ่นก็บ่ค่อยนั่นหรอกครับ
เอา
แม่นหนีไปน้ำหลังคากันคือยังว่านั่นแหละ
เบิ่งจากสีจากแสงรถเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับนี่เบอร์ที่หนึ่งเนาะพี่น้องเด้อ
ตัวใดมีกับพยุงก็สิบอกว่ามีเด้อครับเด้อ
อ่ะต่อมานี่สาวหัวโล้น
สาวหัวโล้นครับตัวนี้เป็นลูกของฮุตตันครับอายุ11เดือน สูง140บวกครับ
อันนี้ก็งามพี่น้อง แดงดีซ้ำๆเลยตัวนี้เนาะ
ครับผม
การยกการเชิดดีนอกตั้งครับราคาเบอร์2เปิดร้านเลยครับ
27,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง27,000งวดพี่น้องสิได้ไปนี่ยืนงามๆนี่ครับนี่ เบิ่งการยืนครับโอ้ปันจัดทาเลยครับปันงัวเขาโรงเรียนมาแล้วครับเนี่ยยืนงาม มันถ่ายตูนู่นดีครับเครื่องดำ ข้อนี่ตรง เล็บถือว่าซักเลยพี่น้อง ยืนสวยครับมันนี่เชิดดีเลยพี่น้องเด้อราคานี่ นี่ครับพี่น้องได้ไปเป็นแม่บอกเลยครับ มักพอได้ก็จะค่อยใส่เข้าไป นี่คือเบอร์ที่2เลยครับสวยเลยครับมันนี่เปิดหัวสวยๆให้ก่อนเนาะ ราคาดีๆ ต่อมาเบอร์ที่3ครับ
เบอร์ที่3นะครับเบอร์ที่3เป็นงัวแม่สาวเดือนครับสาวกับประมาณ12-13 เดือนนะครับผม ตัวนี้บ่มีประวัติครับ
โบมีประวัติ
แม่นครับบ่มีประวัติบ่มีเอกสาร
ถ่ายสูงหลายไปเลยครับ
เพิ่นก็บอก140บวกครับ
ถ่าย140บวก
แม่นครับ
กาซิเมนพอดีเติบละ เนาะ
กับเพิ่นก็ว่าลูกหลอดแต่ว่าในเมื่อมันมีเอกสารยืนยันดอกเพิ่นก็บ่ให้รายละเอียดนี่ยังก็เฮาก็เอาตามตัวครับ
ครับ
บ่มีไปแอบอ้างไปตัวครับ
เบอร์3นี่เปิดร้านเลยครับ
27,000ครับ
27,000พี่น้อง27,000ครับ โค่นหางงามๆครับเครื่องดำๆ โอ้มันมูนี่ให้ลูกดีด้วยครับเด้อนี่มันท้ายตัวนู่นดีครับพี่น้อง ขานี่ลาม ข้อนี่ก็ถือว่าตรงเล็บนี่ก็ใส่ได้ถือว่าซักเนาะ นี่เลยครับสภาพที่สวยเลยพี่น้องเด้อ ขาหน้าซื้อเหยียดตรงดีครับ หน้าตา หัวก็ยังโลนยังหลุนอยู่ด้วยครับเด้อนี่ สีโอ้งาม1 2 3สีงามครับ ราคาสวยๆเลยเนาะ ท่านบอกราคาไปก่อนครับตัวนี้
บอกแล้วครับ27,000ครับ
นี่ครับเบาๆครับเปิดให้พี่น้อง ได้ไปเลี้ยงได้งมงามไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ นี่ครับเบอร์ที่3ครับ ต่อมาครับพี่น้องครับ เบอร์4เนี่ยกับหัวโล้นคือกัน
เบอร์4เป็นลูกKF68ครับ
อันนี้มีใบ
นี่ใบครับ
อายุ
140บวก อายุกับ11 12 เดือนประมาณนี้ครับ
สูง140บวกแน่นอนครับโพ้นดีตัวนี้พี่น้อง โพ้นดีขาดีแข้งดี
นมงามนะครับแต่ว่าทางฟาร์มนี่นมติง กับบ่เทื่อเป็นตำหนิเลยบ่มีการประกันนะครับแต่พี่น้องติก็ให้บอกนะครับเลยว่านมติงดีบ่ดีเนี่ยก็ให้บอกนะครับเด้อ
ครับ ตัวนี้มีใบด้วยพี่น้องเด้อราคาครับ
ราคา 27,000ครับ
27,000ครับมาเบิ่งท้ายงามๆครับ 27,000ครับบันทายตุ้นตูนุ่นๆสดๆครับเครื่องดำปื้อๆ เงาขาใหญ่ดีครับแม่นี่ขาตรงขาซื่อขาเหยียดดี น้ำล่างเห็นชัดเจนย้อนโนนต้นครับ นมสวยแม่นี่ออกโพนๆจากน้อยด้วยครับเด้อ หนายกดากยกครับเชิดดีแม่นี่ อ่างแขก อวดหนาแขกดีตัวนี้ครับเนาะ การยืน
งามครับงาม
นี่นะครับเนาะ เบอร์ที่4ครับพี่น้อง เบิ่งอยู่อยากได้ครับ1 2 3 4เมาไปเลยกับบ่ว่ากันครับ
แม่นครับ คันแม่นสมัยตะกี้นี่เกียรติแม่บอกพรีเมียมเลยครับมูนี่เอาไปเขาคอกเล็กคอกไม่งามๆพี่คักครับ
ยางโก้
ย่างโก้ครับนี่แล้วก็ส่วนสูงซ้ำกันเหมือนกันครับนี่
ต่อมาเบอร์ที่5ครับพี่น้อง เบอร์ที่5นี่น่าจะเป็นงัวพาลูกบ่ครับ
แม่สาวครับ
แม่สาวบ่
แม่นครับแม่สาว้ไม่มีประวัติครับ
โอ แม่นี่มันเป็นลำลามไหมพี่น้อง
มันลามครับ
มันลามลงมันเท่า
เดี๋ยว 140เดือนครับส่วนสูง
140แต่ว่าประวัติบ่ฮู้พอ
บ่มีครับบ่มีเป็นหัวโล้นเฮือนครับ
กับหัวโล้นคือกันครับแม่นี่
สวยๆครับ
ผู้ใดมักทรงพุ่มๆเนาะ
แม่นครับ
ลำลามจักหน่อยครับสูงนี่เกรด140บวกเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่5ครับราคาเปิดร้านเลยครับเบอร์5
27,000ครับ
27,000พี่น้องที่ได้ไปนี่นะครับขอบตาขอบหูดำพี่น้อง คอติดดำขาหน้าก็ถือว่าเหยียดว่าซื่อดี น้ำล่างก็ยาวดีพี่น้อง คอหลังขาหลังก็ดี เครื่องก็ดำคือกันครับ
เครื่องดำทุกตัวครับ
สีนี่บ่ลื่นกันหลายไปไหนเนาะ
แมนครับ
แล้วก็เกรด1 2 3 4 5ครับพี่น้องเหมาไปเลยก็ได้ครับ นี่ราคานี้เด้อพี่น้องเด้อขันมากะจังคอย โทรมาต่อราคาเอา ต่อมาเบอร์ที่6ครับโอ้สวยงามเลยครับเบอร์ที่6ยาว ยาวอาดลาดครับเบอร์ที่6แน่นๆทับๆเลยครับเบอร์6นี่ โค่นหางโค่นขาใหญ่ครับ ถือว่างามคักตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้หัวบอลนได้พี่น้องสิมีเขาอยู่ ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับ
ลูก31ครับก็บ่มีใบเด้อครับอันนี้เพิ่นบอก
โอ้ลูก31แต่ว่าใบน่าจะบ่มีอายุหลายไปไหนครับตัวนี้
แม่นครับ อายุก็14 เดือนครับ
อายุ14 เดือนน่าจะหายละใบเนาะ
แม่นครับ
บ่หายก็น่าจะชำรุด
แล้วก็ นมก็ทอกันครับมีดปากขามไปแล้วครับน้อยๆอยู่ครับ
ท้ายนี่สูงเท่าไหร่ครับแม่ตัวนี้
140 บวกครับ
40ขึ้นแน่นอนครับราคาเด้ครับ
ราคา27,000ครับ
27,000พี่น้องที่ได้แม่นี่ไปเลยครับแม่นี่สิบอกไปก่อนเด้อครับ ประเภทหนาตึบเลยครับแม่นี่ ขาหลังครับเหยียดตรงดีขาหน้ากระซื้อก็เหยียดดีข้อกันหนาครับลำโตเงาสีแดงพอดีเลยครับ โอ้ได้แม่นี่ไป ให้ลูกนี่คือสิคักเนาะ
แม่นครับ เด็ดเลยครับเพราะมันหนาแห้ง
หนาอีหลีครับตัวนี้
กระดูกง่ายนะครับนี่ ครับดูกง่าย
เฮาบอก
นอกตั้งตัวกู้ครับ
โอ้หลังร่องๆกันได้ไหม หลังยังเป็นร่องเสืออยู่ตัวนี้เนาะแม่พี่น้องหนาอีหลีเด้อครับตัวนี้ ให้มาเบิ่งด้วยตาเปล่า <laughs> ให้มาจับมันลูบเบิ่งเอาเนาะ
แม่น
ราคาบอกไปก่อนครับนี่
นะครับ
ราคาบอกไป
27,000 ครับ
27,000 ครับนี่เอา
ครับผม แต่ครับ
มีแต่
มีแต่ให้ว้าว
<laughs>
พี่น้องยกนะครับสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงไหม
จ้ะ 1 2 3 4 5 6เบิ่งมานี่
แม่นครับ เริ่มจากเบอร์ 2 เบอร์ 3เบอร์4เบอร์5และเบอร์ 6 5แม่ครับ
เบอร์ 1 บ่เอา เบอร์ 6หาแม่
ราคารวม
เป็น
อยู่ที่ 135,000
นี่คือราคารวมจากเบอร์2มาฮอดเบอร์6
ได้หาแม่สดๆสวยๆแดงทุกตัวครับ 135,000 ครับ
นี่คือราคารวม
นี่คือราคารวมแต่
แต่ว่า
ราคารวมนะครับเมื่อกี้ส่งฟรีทั่วอีสานครับ
รวมแล้วส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับราคา 27,000 135,000 รวมส่งฟรีทั่วอีสาน และ ส่งคนละครึ่งทางถ้าเลย200โล คนละครึ่งทางครับออกคารถซอย
นี่ คือราคารวม
แม่นครับ บาทนี้
บาทนี้
ถ้า ยกทั้งหมด นะครับในคลิปนี้พี่นี่ พยุง ให้พิเศษครับ 135,000 หาโตนี่1 2 3 4 5 6หาแม่นี่ พิเศษอยู่ที่ 125,000 ออกค่ารถเองครับ
ลดมาอีก10,000
แม่นครับ
โอ้พี่น้องลดได้หลายด้วยนี่ ลดตั้งว่า 10,000ครับ
สวยๆเลยครับ ตัวละจักบาทเฉลี่ยเอาครับ
เด็ดเด็ด เด็ดเด็ด เด็ดเด็ดเลย เด็ดเด็ดเลยครับ เอาหาตัวสุดท้ายนี่ คุ้ม ลงรถไปนี่จังได้ก็คุ้มครับเห็นมักเลยครับตัวนี้
แม่นครับ ถ้าแยกก็คือตัวละ29ไอ้2 27ครับ
โอ้ตัวนี้เด็ดเลยเนาะ
แม่นครับ27ราคา 27,000 บาทส่งฟรี100โลนะครับ
นี่มีแต่งามๆครับพี่น้อง เบอร์ที่7นี่เป็นจังไดครับแม่ม่านบอกเขาจังได
แม่ม้านท้อง4 ถึง 5 เดือนครับท้องกับสติงเล่ครับแม่สาวท้อง้แรก
โอ เป็นงัวสาวท้องแรกครับท้อง4 เดือนสิเข้า5 เดือน
แม่นครับ4 เดือน
ท้องกับสติงเล่
นี่ครับพี่น้อง
เป็นงัว
งัวดูกหมูแบบ
เอาครับงัวดูหมู พี่น้อง
นี่แหละผู้ได้หาดูกหมูครับเบิ้ง ถามมาหลายๆครับงัวดูกหมูอยากได้
งัวดูกหมูงัวประมาณ6กินครับ ส่งพุ่มๆจังซี่ครับนี่
นี่ครับ ดูครับข้างหน้าครับ
แหมหนาดีเนาะ
แม่นครับหางทอกขาอุ้งนี่แหละครับ
หางปัญหางแข่ สีแดงพอดีพอดี สูงนี่ถึง104 บ่ครับ
เบียด 104ครับเบียดครับบอกรวมไม่เกิน5
เบียดเบียดเนาะ
เซนนะครับ
เอาเบียดเบียดได้พี่น้องเด้อเบียด104ราคาเปิดหลายปานใดครับ
พิเศษครับ 29,000ออกค่ารถเองครับ
โอ้ทองพร้อมนี่ครับนี่รับประกันพร้อม29,000
แม่นครับ
งัวโอ้งามครับแม่นี่เป็นตาเลี้ยง
หนาครับเบิ้งเพียงไรพยุงเลยครับงัว
โอ้เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยง
เพียงไรผมละ
เบอร์7ได้นี่เนาะ
แม่นครับเบอร์7ครับ
เอาราคานี้ครับพี่น้องออกค่ารถเอง ออกค่าเองก็ออกให้มันล้วนปานเนี่ย <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้ขอทาขอทาครับ เบอร์ที่ 8
เบอร์ที่ 8 ท้อง 6 เดือนก็พริกแดงครับ
เบอร์ที่ 8 นี่ก็เป็นงัวแม่ม่านแม่ท้อง ท้อง 6 เดือนกับพริกแดง
สูงกับ 145 ครับ เอา 140 บวก
สูง สูง 140 บวกครับ เห็นแน่นอนครับ 145 ผมว่า <laughs> ท้องใดได้ท้องครับท้องที่ใด
สองครับ
เป็นงัวท้องที่สองครับ ติดเครื่องเต็ม บ่จะเป็นหูเป็นตา
ลำพุ่มพุ่ม
เงาๆโคนดี
โอนโอนโอนโยน แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องเครื่องดำปื้อๆนี่ครับ เบอร์ที่ 8 ครับ เปิดราคาหลายไปครับ
32,000 บาทครับ
32,000 บาท พี่น้องจะได้งัวแม่นี่ไปเด้อครับเด้อ พี่น้อง
แม่ครับนี่
ได้ไปแล้วไปลุ้นเอาแค่ลูกได้เพศ <laughs> นี่เพศลูกเพิ่นเด้อครับเด้อ สิให้เพศใด แต่ว่าเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่เป็นตาเลี้ยง อ่ะ พี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้กะโทรเอาครับ ต่อมาเบอร์ที่ 9 แม่ลูกคือจังใดครับ เบอร์ที่ 9 เนี่ย นี่เบอร์ที่ 9 เด้อพี่น้อง แม่นลูกบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ แม่ออกสีนวลๆจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าลูกออกแดง แม่เครื่องอม ลูกเครื่องดำ ลูกสาวเพิ่นบ่ครับตัวเนี้ย
แม่นครับ
จักเดือนครับ
ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 4 เดือนครับ
ประมาณ 4 เดือน ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
แม่เก่าอ้วนนั่นนะครับ
ลูก ลูกเพิ่นนี่ท่านนั่นถึง 103 ถึงแล้วเด้เนาะ
สูสีครับ 125 ได้ครับ
ร้อยขึ้นไปนี่ครับ นี่พาขึ้นนี่เด้อครับเด้อ โอ้ เข้าท่า เข้าท่าครับ บ่ว่าสิเป็นลำโต บ่ว่าจะเป็นความยาวของลำโตเพิ่นเนาะครับเนาะ เนื้อหนังก็ถือว่าดี แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงอยู่ที่ 140 บวกครับ 145 บ่ขาดหรอกครับ
เอา เห็น เห็น เห็นครับ
แต่ว่าหนาตึบครับ
ติดเครื่องคือกันเนาะ
แม่นครับ
ราคาชุดแม่ลูก
สำหรับแม่นี่นะครับ พยุงจะบอกว่า
ว่าครับ
อาจจะติดท้องไว้พร้อมด้วยครับ
อ๋อ
อาจจะติดท้องไปนำ เพราะว่ามันเป็นงัวโคมโต แล้วพี่น้องถามนะครับ มาว่างัวนะครับ เป็นอีหยังหม่องใด อันนี้คือเฮาสิบอกว่ามันเป็นงัวที่พี่น้องบ้านเฮามันมี เพิ่นก็เลี้ยงมาแล้วล่ะ บัดนี้เพิ่นอยากขาย บัดนี้พยุงไปเห็น พยุงก็เลยบอกเพิ่นว่าเป็นจังซี่ แต่ถามว่ามีผลหยังบ่ บ่ได้มีผลหยังนะครับ เบิ่งลูกมันหัวโล้นธรรมชาตินะครับ งัวตัวนี้นี่ครับ ปลายกระดูกบ่นี้เห็นบ่ครับ กระดูกเนี่ย คันบ่เบิ่งบ่สังเกตดีๆ เฮาสิบ่ฮู้ว่ากระดูกสุดนะครับ
ส่วนซี่สุดท้าย
แม่นครับ คือคันเบิ่งแล้วกับซ้ำบ่สุดแล้วครับ เพราะมันสุดปลาย แต่คันสุดอีหลีพวกหนึ่งมันสิแทงลงส่วง กับพวกหนึ่งมันสิยกขึ้นข้างเทิงนะครับ อันนี้คือเป็นความรู้บอกพี่บอกน้องไปนะครับ ให้ฮู้กัน ให้เบิ่งว่าเพิ่นถามหาผู้ลางคนก็บ่ฮู้มือใหม่แต่ว่าของพยุงสิบอกครับ
ครับ
บ่แม่นว่าบ่บอก บ่แม่นว่าประกันแล้วเฮ็ดจังได๋ไปก็ได้ บ่แม่นนะครับ เฮาต้องบอกพี่บอกน้อง ทุกคนได้ฮู้นะครับ
คือตำหนิแม่นี่เนาะ
แม่นครับ อันนี้คันสุดมันสิสุดอยู่กกพี่ หรือสุดปลายสุดหยังกะซ่างแล้วแต่มันครับ
อันนี้ก็ ถือว่าสุดไปปลายพอดี
แม่นครับ แต่อันนี้หนาตึบครับนี่
กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยเนาะ
แม่นครับ ลูกกับโตใหญ่โตดีครับ
อ่ะครับ เบอร์ 9 เนาะ
เบอร์ 9
ราคาครับ
จัดพิเศษครับ
โปเลย
พิเศษครับโปเลยครับออกค่ารถเองแม่บวกลูก 26,500 ครับ
26,500 พี่น้อง นี่เอา
นี่ครับเบิ้งลูกตัวยังไงนะครับ
เอา 26,500 ด้วยครับเด้อพี่บ่ลูกเพิ่นน่ะ
แม่นครับ
ไหว <laughs> ว่าแม่นตัวอยู่ทางพุ่นแม่
แม่นครับ
เอานี่ด้วยครับแม่ลูกเบอร์ 9ครับนี่ลูกเพิ่น 26,500
แม่นครับ
คุ้มบ่พี่น้องว่า แม่บักใหญ่ลูกบักงาม
ดากเต็มมือกือด้วยครับแม่อาจจะติดท้องไว้พร้อมเด้อพี่น้องเบิ้งนี่
น่าจะติดท้อง
ผมคือว่างัวสิมีลูกล่ะ
แต่มันมี นี่ยางน้ำตาลนี่สีน้ำตาลออก
มันหดแล้วคันรับได้ครับ
โอ้ยลูกสวงสุดสนิทบ่เสียหายครับ
แม่นครับแต่เฮาบ่ได้ต้มไปตัวเฮาบอกให้ฟัง
แทบเดี๋ยวสิบ่เห็น
บ่เห็นครับผลบ่เบิ่งดีๆก็บ่เห็น
ครับบ่บอกบ่ฮู้ซ้ำ
แต่ว่าพี่น้องพอยุ่งออกมาพี่น้องเพิ่นรับได้กับบ่อื่นครับเพิ่นก็
ครับ
แต่ว่าเฮาต้องบอกเพิ่น
แม่น
เพราะบริสุทธิ์ใจนะ
เพื่อความจริงใจ
แม่นครับ 26,500 ออกค่ารถเองทุกกรณีครับ
นี่คือราคาสุดท้ายแล้วครับ
ครับผม
เบอร์อะไรล่ะเบอร์ 8ติเบอร์ 9ติ
ครับผมเบอร์ 9ครับ
อ่ะบัดนี้มาเบิ่งเบอร์
เบอร์ 10ครับ
ที่ 10ครับบัดนี้เบอร์ 10ตัวใดเป็นลูกตัวใดนี่ครับนี่ มากินนมตัวอื่นเซ้ยเลย
นี่ครับแม่ลูกครับ
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ครับลูกสีแดงแดงแต่ว่าแม่ออกสีเม็ดเข่าเนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวนี้ลูกตัวใดเป็นครับนี่
ตัวนี้ลูกตัว 2ครับ
ลูกตัวที่ 2อายุหลายปานใดครับ
อายุก็ประมาณ5 เดือนครับแม่ก็ผสมแล้วด้วยครับ
อายุ5 เดือน
แม่นครับแม่ผสมปอเช่ลูกเป็นลูกของพี่แกงครับ
อ๋อแม่ผสมปอเช่ผ่านรอบไปครับ
ผ่านแล้วเรียบร้อยครับในเดือนที่ 2แล้วครับ
ท้ายแม่นี่สูงส่ำไหนครับนี่ท้ายแม่นี่
ท้ายแม่นี่สูง 140 บวกครับ
เห็นเลยครับแต่แม่นี่โบดหลาย
แม่นครับให้ลูกแดงแสบตาเลยครับ
ลำตัวเงาด้วยครับเรื่องว่าแม่นี่ลำตัวเงา
เบิ้งอ้างบักเง่ครับ
บัดถ้าว่าโพนดี
แม่นครับ
โพนเลิกขานี่ดำปึ๊ดเลยครับเบิ้งคอเบิ้งเล็บเบิ้งขาด้วยครับเด้อพุ่นน่ะนมลูกแดงแดงครับเบอร์ที่ 10ครับราคาให้พี่น้องรับเลยครับ
29,000ครับ
29,000เด้อครับเด้อนี่ลูกแดงแดงแม่นี่เครื่องล่ามเลยแต่ว่าลูกนี่น่าจะเป็นลูกบ้านๆเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
ถ้าลูกพ่อหลอดนี่ต้องโอ้ต้องคักเด้
เป็นลูกพ่อหลอดด้วยครับลูกพริกแดงมีใบครับ
โอ้ตัวนี้บ่
แม่นครับ
โอ้มีใบ
แม่นครับ
โอ้ขันมีใบก็ถือว่าโอเคครับ
ส่วนมันได้สีได้ครับนี่ครับนี่
สีได้ครับเนาะ
แม่นครับ
เอาไปเลี้ยงขึ้นอ้วนขึ้นเป็นกำไรเลยครับนี่แม่นี่เบอร์ 11ครับบาทนี้อันนี้เพิ่นนี่ไปกินนมเขาว่าหั่นน่ะ
นี่ครับ
เบอร์ 11
เบอร์ 11แม่เบอร์ 11แม่ผสมพริกแดงไว้แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์สิทธิกระไรนะครับเดี๋ยวก็ลูกเป็นลูกของไอ้ฮุตตันครับ
จักเดือนครับลูก
ลูก 4 เดือนครับ
ตัวที่ไหนเพิ่นครับตัวนี้
ลูกตัวที่ 2ครับ
4 เดือนลูกตัวที่ 2แม่ผสมฮุตตันไว้
ลูก 3ครับหนาๆเลิกๆครับนี่เบิ้งลูกครับ
เลิกครับเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นเบิ้ง
ลูกก็น่าจะได้ 125ละ
ครับลูกฮุตตันครับ
เบิ่งข้อเบิ่งข้อพี่น้องเบิ่งข้อขาเดียดตรงซื่อดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ แม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
แม่กัดสูงเบียด104ครับ
เครื่องอบนี่แม่เนาะแต่ลูกเครื่องดำข้อแข้งขาครับพี่น้องเบิ่งเอา
แม่นครับ
นี่ ข้อดี แต่แม่นี่โพนลึกๆครับ
ยาวครับยาว ลูกงามครับ
แม่นี่สิมีเสียกินหนังนิดนึงเนาะ
แม่นครับ
เสียผู้เฒ่าเลี้ยงมาเนาะ บ่แม่นผู้เฒ่าละแต่อันคนหนุ่มก็เลี้ยง
เลี้ยงไว้บ่ไหวเพีย
บ่เปลี่ยนเข้า อันบ่เปลี่ยนเข้ามันเป็นซี่ล่ะพี่น้อง
แม่นครับก็บ่มีผลยังครับ
บ่มีผลหยัง
บ่มีผลเบิ่งลูกมันครับเปีย
ขอให้เบิ่งแตะลูกครับถึงว่าแม่ลูกโอ้เบิ่งมาเบิ่งโค่นหางครับพุ่นน่ะ
เบิ่งการส่งลูกครับ
แม่โค่นหางพี่น้องเบิ่ง โค่นหางปัญหางแข่หลังเหนียวปีเลียดเลยแม่นี่เนาะ
แม่นครับนอกตั้งโจโก้แล้วครับ
โอ้ เป็นตาเอานอเอาแนวได้ล่ะจังซี่เนาะ เอ้าพี่น้องสืบเอาแนวมันเด้อครับเด้อ ในราคาเท่าไหร่ก่อน
29,000ครับ
นี่ครับราคาก็เปิดไปงามๆเลยเด้อครับเด้อ คลิปนี้ ต่อมาเบอร์ที่10 10ใดเลยครับบัดนี้
12ครับ
เบอร์ที่12ใช่ครับเบอร์ใด เป็นแม่ลูกบ่ครับ
ครับนี่ครับแม่ลูกครับ
อ๋อลูกกำลังมาครับเป็นแม่ลูกลูกแม่ อันนี้แม่ใหญ่เด้อครับตัว
145 บวกครับแม่
ใหญ่ ใหญ่ครับแม่
ลูกตัวที่สองลูกเป็นลูกของพริกแดงครับ
เกือบจะถึง 150
แม่ผสมมุตันครับ
แม่ผสมฮุตตันพันจากรอบแล้วครับ
แม่นี่ได้รอบแล้วครับพาได้รอบแล้ว
แม่ผสมฮุตตันรอบนึง
ลูกก็3 เดือน
ลูกได้3 เดือนโอ้
งามครับลูกหนังหน่อยครับ
ถือว่าลูกทีอยู่ที่พี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ลูกทีดีให้ลูก โค่นหางครับฟอยหางงาม ข้อดีแม่นี่ข้อดี
ลูกแข็งงามครับ
ลูกนี่หนังนี่หยุมติดมือได้นี่เนาะ
แม่นครับ
หน้าสวยเลยครับโอ้คุณดีครับ คุณดี
หนังคอนี่ยกง่ายเลยครับ
ลูกตัวใดเพิ่นก่อน
ลูกตัวที่สองเพิ่นครับแต่ว่าเป็นลูกของพริกแดง
ลูกพริกแดงมีใบเนาะ
แม่นครับมีใบครับ
ราคาเปิดไว้ส่ำใดครับ
33,000ครับ
นี่พี่น้อง 33,000 ครับได้แม่ใหญ่ๆลูกงามๆ เบิ่งเหลี่ยมนี่นั่นพี่น้องแต่ว่าแม่นี่บอกให้เลยว่าใหญ่ยาว
ลูกนี่เลี้ยงอีกฮอด8-9 เดือนนี่ แม่สำเร็จฟรีครับ
พุ่นอ่ะโอ้ใหญ่
ลูกหนาตึ๊บ
ลูกนี่เชิดดี
แม่นครับสวยย่างสวยครับ
ลูกเชิดดีดีพี่น้อง นี่คือเบอร์12ครับราคานี่เนาะ
แม่นครับ
เอาครับใบต่อมา
เบอร์13ครับ
เบอร์ที่13
13เป็นวัว สาวน้อยหนุ่มหล่อ
เอาเป็นชุดเลยป่ะครับ
เอาเป็นชุดครับยกคู่ครับ
เอายกคู่ไปครับชุดผูแม่
นี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์
นี่ แล้วก็นี่
แม่นครับ
ตัวผู้นี่อายุหลายไปเลยครับ
ตัวผู้ก็อายุ8-9 เดือนครับ
ตัวแม่นี่ดิ
ตัวแม่ก็คือกันครับ
8-9 เดือนคือกัน
แม่นครับแต่ว่าส่วนสูงก็130บ่น่าขาด
ความสูง
เอา125บวกอะไรเขา
โอ้มันคือลึงกันแท้
นะครับเอาไปสู้ด้วยกันครับตัวผู้กับตัวเมีย ตัวละ 19,000 บาท
ตัวละ 19,000 บาท
แม่นครับ
38,000
2 ตัว 38,000แต่พิเศษครับ
พิเศษดีพี่น้อง
พิเศษก็นั่นครับ ยกครัวออกค่ารถเอง 32,000 บาทครับ
32,000 พี่น้องยกคู่ โอ้เขาท่าแล้วเด้อบัดเนี่ย
ออกค่ารถเองครับนี่ครับสวยๆเลยครับ
ได้ไปนี่
พอพันนะครับ
ได้ไปนี่โอ้กำไรแท้ครับผมว่าคู่นี่ เลี้ยงไว้จัก 2-3 เดือนเบิ่งนี่ตัวผู้นี่ไปก็ได้ขายแล้วนี่ หมื่นกว่าแล้วตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อีเลี้ยงวีจักหน่อยก็ 20,000 แล้ว พี่หนาได้เลยเด่นบ่
ได้ครับ เขาเลี้ยงอย่างน้อยงัวตัวนี้มันก็เป็นงัวที่ 20,000 กว่าแล้วครับเลี้ยง5-6 เดือน
เพราะงัวผู้นี่เขาเจ้า สรรหาหลายครับ
เดี๋ยวแม่สาวกุกหางยังไงเบิ่งครับหางปลาหางแง่
แม่สาวนี่บั้นท้ายหนา
แม่นครับ
บั้นท้ายหนาขาใหญ่ คอเล็บดี
ครับผม
เป็นตา
38 เหลือ 32 ออกค่ารถเองครับ
พ่อเอาจันว่า นี่ครับเด็ด ต่อไปครับ
มีพิเศษของ EP นี่ครับ
ไปเบิ้งครับบัดนี้
พิเศษสุดและสุดพิเศษ
พิเศษเบอร์พิเศษด้วยครับเด้อบัดนี้
เบอร์พิเศษครับ
เบอร์พิเศษ
แม่ขาวโบดหัวโล้น
แม่ขาวโบดหัวโล้น ท้องเขาจังไดครับ
ท้อง 4 เดือนจะเข้า 5 เดือนครับ
ท้อง 4 เดือนสิเข้า
สูง 140ครับ
5 เดือน สูงอยู่ 140โอ้ท้องก็พอได้เลยครับเนี่ย
สาวท้องแรกเลยครับท้องครับโค้มโตครับบามันโค้มโต
โคมโตโคมโต เบอร์พิเศษครับ
โบดนะครับ
เครื่องเบิ่งเอารถครับนี่ ดำล่ามครับคอเบิ่งเอาครับ
นี่ครับสวยๆครับ
สีนี่สีนวลเนาะสีขาว
สีขาวโบดครับมันเป็นขาวโบดเพราะหูดำเครื่องดำ
แมน
กำคอขาดำครับ
นี่ครับพี่น้อง
นะครับ
เบิ่งน้ำรางพันลุมบุมอยู่ เป็นตาให้ลูกน้าดีหยก
แม่นครับไปรุ่นกันครับว่าสิลูกผู้หรือลูกแม่แต่แล้วแน่นอนครับสวยๆ
รุ่น รุ่นแค่เพศ
รุ่นแค่เพศครับ
แต่ท้องนี่รับประกัน 100%
แม่นครับ
ให้พี่น้องพิเศษสำเร็จครับ
พิเศษราคานี่ งดดราม่าด้วยครับ บ่แม่นงัวไทยขี่แกนด้วยครับนี่ แล้วกะ ความอยากขายคือโปร พิเศษ สำหรับอนันต์ออนทัวร์วันนี้ EP นี้ครับ 19,000 บาทออกคารเองทุกกรณีครับ
19,000
19,000ได้หมูแม่ท้องนะครับ
นี่คืองัวแม่ม่านแม่ทองรับประกันนะครับ เอาเด็ดเลยครับนี่คลิปนี้ครับ มีแต่ตัวงาม พูดอะ ครับพี่น้องครับมื้อนี้พาเบิงเด็ดๆอีหลีครับมื้อนี้ ประเภท เกรดพรีเมียมงัวแม่สาวครับเอาไปตั้งคอกทำฟาร์ม
แม่นครับ
คักอีหลีงัวแม่ม่าน แม่ทองก็เด็ดครับลูกงามๆมาหนามื้อนี้มีให้เบิ่งครับ ท้ายคลิปครับพี่น้อง
การถ่ายคลิปนะครับก็อย่าลืมพี่น้องออนไลน์ เป็นอะไรที่อันตรายนะครับเฮาบ่รู้บ่เห็นบ่เห็นหน้า เฮาบ่รู้บ่เห็นบ่เห็นใจเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียนะครับ อย่าไปโอนเงิน แล้วก็อย่าไปให้ความหวังกับไปทางที่เฮาบ่เห็นเฮาบ่รู้จักนะครับผม ฝากไว้ครับโดนหลอกก็หลายหลายเลยครับ900เนี่ย 99.99 ถึงหลอกทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นให้เฮาฮู้หลักฮู้แรงฮู้มองอยู่มองเซา ให้เฮารู้จักประวัตินะครับเฮาจะค่อยสิเชื่อเขาได้นะครับ ให้ดีที่สุดก็คือให้ความชัดเจนเช็คเครดิตให้มันได้นะครับผมการซื้อขายงัวทางออนไลน์นี่ คือต้องระวังให้ดีครับ สอบถามผู้รู้ก็ดีที่สุดครับผม
ครับ ครับพี่น้องขอคิดดีๆเนาะฝากเตือนกันไว้เนาะ
ครับผม
พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมอนันต์ออนทัวร์ประจงฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ